ค่ะสวัสดีจ้าบาวสาพี่นี้สวัสดีค่ะเลี้ยงเป็ดไก่คือกันกับพี่ เศรษฐกิจพอเพียงขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้องเลขอบคุณแม่น้องเลมากๆค่ะขอบคุณสติ๊กเกอร์ด้วย ขอบคุณเด้อ สิลงเลยจ้าไปทำงานกับพี่ บ๊ายบายทุกคนค่ะ สวัสดีบ่าวซัก ตาสินสวัสดีค่ะ ทักทายยามเช้าจ้าทักทายค่ะพี่ส่งกำลังใจให้ไก่หลายแท้เลี้ยงขายบ่ ขอบคุณสติกเกอร์จ้าบ่ได้ขายเด้อเลี้ยงกินอยู่เฮือนนั่นแหละ กดไลค์ให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆสตาศินขอบคุณหลายๆเด้อ สิไปทำงานเลยจ้าบ๊ายบาย